สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านรีโมทกุญแจ Forza สามห้าศูนย์ ของ Honda กันนะครับ อ่าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราใช้เหรียญห้าเหรียญบาทก็ได้นะครับ สอดเข้าไปด้านข้างแล้วก็ทำการบิดนะครับ ตรงนี้มันจะมีบ่าอยู่นะฮะ ก็ทำการบิดเข้าไป มันจะดังกึกนึงนะครับอ่า นั้นก็ขยายมันได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการงัดถ่านออกมาเบาๆนะครับ งัดจากทางด้านปลายออกมา หน้าตาถ่านก็จะประมาณนี้ รหัสถ่านนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ครับ สองศูนย์สามสอง อันนี้ผมสั่งใน Shopee มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ มันมีทั้งของแท้ของปลอม แต่เพจที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการประกอบนะครับ โดยสังเกตขั้วบวก กับขั้วลบนะครับอ่ะอันนี้มันจะมีแต่บอกแต่ขั้วบวกนะ เห็นไหม อันนี้บวก อันนี้บวก ก็เอา หางมันเนี่ย ตรงด้านแบนล่างๆเนี่ยลงไปนะครับ สอดหัวเข้าไปก่อน แล้วก็ใช้ปลายนิ้วเนี่ยกดทางด้านท้ายมันลงไป ให้มันเข้าล็อกแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นก็ไล่ประกอบจากด้านท้ายเนี่ยกดลงไปนะฮะ ไล่ไปยันหัวนะครับ ประมาณนี้ ก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ลองเทสทดสอบกันก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวแถมให้นะ เรามาดูกันว่าถ่านที่มันหมดมันเป็นยังไงนะฮะ อ่า ตั้งไปที่ ดี ซี นะครับ ดี ซี โวลต์นะครับ Direct Current นะฮะ ก็วัด อ่า เห็นไหมมันขึ้น สองจุดเจ็ด ปกตินะครับ ถ่านมันจะต้องไม่ต่ำกว่าตัวมันเอง ไอ้ตัวเนี้ยก้อนเนี้ยมัน สาม นะครับ แต่เนี้ยมันได้ สองจุดเจ็ด แสดงว่ามันหมดแล้วนะครับ เรามาดูก้อนที่มันเต็มๆกันดีกว่า ชึบ สามจุดสอง นะครับ อันนี้ถือว่าเต็มเปี่ยมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ช่างเทคนิคไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ